ทนายครับ ผมโดนฟ้องและบังคับคดีอยู่ในคดีบัตรเครดิตนะครับ แต่ว่าบ้านผมยังผ่อนอยู่เนี่ย เจ้าหนี้สามารถยึดได้หรือไม่ครับ ใครหลงเข้ามาชมคลิปนี้คลิปแรกก็อย่าลืมกดปุ่มติดตามกดปุ่มกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับผมวันนี้ก็เจอกันอีกหนึ่งครั้งนะครับ วันนี้ก็เป็นการตอบคำถาม เอฟ ซี ให้กับท่านหนึ่งนะครับ ผมเห็นว่าน่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆ ก่อนหน้านี้ผมก็เคยทำคลิปในลักษณะนี้ไปบ้างแล้วนะครับ ก็คือมี เอฟ ซี ท่านหนึ่งถามว่าโดนฟ้องและบังคับคดีนะครับ บัตรเครดิตนะครับ ยังไม่ได้จ่ายแต่บ้านผ่อนอยู่กับธนาคารตามปกตินะครับอ่าแบบนี้เขาจะยึดบ้านที่เราผ่อนอยู่ได้หรือไม่นะครับอ่าเดี๋ยวผมจะตอบเป็นลักษณะกว้างๆก่อนนะครับ ก็คือ หลังจากที่เราเป็นหนี้บัตรเครดิตนะครับ เมื่อเราขาดส่งเนี่ยเจ้าหนี้เขามีสิทธิ์ฟ้องเราได้นะครับ ภายในอายุความ สอง ปีหรือ ห้า ปี แล้วแต่กรณีนะครับ ผมเคยทำคลิปไว้แล้วลองไปหาในช่องของผมดูอ่าหลังจากนั้นนะครับ เมื่อเจ้าหนี้เขาฟ้องมายังศาลปุ๊บเนี่ยเราก็มีหน้าที่จะไปสู้คดีหรือว่าไปขอชำระผ่อนจ่ายหรือหลายคนเลือกที่จะไม่ไปศาลโดยที่ให้ศาลพิพากษาไปเลย เพราะว่าเราเป็นหนี้อยู่จริงๆเมื่อศาลพิพากษาแล้วนะครับ หรือว่าเราไปทำสัญญาประนีประนอมยอมความแล้ว เราไม่ยอมจ่ายเงินอีกเนี่ยนะครับเขาก็จะมีสิทธิ์ในการบังคับคดีได้อ่าทีนี้มาเข้าเรื่องกันในส่วนของการบังคับคดี เจ้าหนี้สามารถบังคับคดีอะไรได้บ้างนะครับ เจ้าหนี้นะครับเขาก็สามารถยึดทรัพย์สินนะครับ ที่ว่าเป็นที่ดินนสสามโฉนดบ้านอะไรต่างๆของเราได้นะครับเขาเรียกว่าอสังหาริมทรัพย์ และก็ทีนี้ก็มาในมาในส่วนสังหาริมทรัพย์ก็คือทรัพย์ที่เคลื่อนที่ได้ เช่นว่ารถยนต์รถมอเตอร์ไซค์เครื่องใช้สิ่งของในบ้านต่างๆ เจ้าหนี้ก็มีสิทธิ์ยึดได้นะครับ แต่ส่วนใหญ่ก็จะไม่ค่อยนิยมกันแต่ถ้าเป็นรถยนต์รถมอเตอร์ไซค์รถเก๋งพวกนี้นะครับ เจ้าหนี้ก็ยังพอยึดได้อยู่ อย่างนี้เขาก็ทำกันเยอะนะครับ และอีกอย่างหนึ่งนะครับที่สามารถยึดหรืออายัดได้ก็คือเงินเดือนในกรณีที่เกิน สองหมื่น นะครับ แต่ผมจะไม่เจาะลึกในส่วนของเงินเดือนนะครับ เพื่อนๆลองไปหาคลิปในช่องผมดู ผมทำไว้ค่อนข้างละเอียดแล้วเรื่องการอายัดเงินเดือนนะครับ ทีนี้กลับมาในส่วนของบ้านนะครับ พี่ท่านนี้ก็บอกว่าบ้านยังผ่อนอยู่เนี่ย เจ้าหนี้สามารถยึดได้หรือไม่นะครับ ผมตอบตรงนี้เลยว่าบ้านที่ยังผ่อนอยู่นะครับ สามารถยึดได้นะครับ เพราะว่าอย่างไร เพราะว่านะครับบ้านที่ยังผ่อนอยู่นะครับชื่อหลังโฉนดเป็นชื่อของเรานะครับ ไม่ได้เป็นชื่อของธนาคารออมสินกรุงไทยทหารไทยหรือธนาคารอื่นๆนะครับ เป็นชื่อของนายปวีณนี่แหละครับอ่าทีนี้พอหลังโฉนดเป็นชื่อเราปุ๊บเนี่ย เวลาเจ้าหนี้เขาไปตรวจค้นณสำนักงานที่ดินนะครับ มันก็จะเจอขึ้นมาว่าผมน่ะมีที่อยู่หนึ่งแปลงไปแอบอยู่ตรงนั้นตรงนี้นะครับ เจ้าหนี้ก็สามารถทำการยึดได้ แม้ว่าหลังโฉนดจะเขียนว่าจำนองกับธนาคารออมสินอยู่นะครับ เพราะว่าเวลาเขายึดไปนะครับ ยึดที่ดินไปขายที่ว่ายังติดจำนองติดผ่อนกับธนาคารอยู่นะครับ เมื่อยึดไปยังสำนักงานบังคับคดีนะครับ สำนักงานบังคับคดีเขาก็จะทำการขายให้กับเจ้าหนี้ตามปกติเลยแต่เขาก็จะกันเงินส่วนที่ว่ายังค้างธนาคารอยู่นะครับให้ธนาคารไปก่อนเช่นว่าบ้านราคาหนึ่งล้านเราผ่อนธนาคารไปแล้ว หนึ่งแสน บาทนะครับยังคงค้างกับธนาคารอยู่อีก เก้าแสน บาทแล้วทีนี้เราเป็นหนี้บัตรเครดิตนะครับอยู่ สองแสน บาทอ่า สองแสน บาททีนี้พอบ้านหลังนี้ขายได้ปุ๊บนะครับก็ต้องหักให้กับธนาคารออมสินไปก่อน เก้าแสน เหลือยอดเงินที่ว่ายังอยู่ที่สำนักงานบังคับคดีนะครับ หนึ่งแสน บาทแต่ว่าเราเป็นหนี้บัตรเครดิตอยู่ สองแสน เขาก็มาบังคับคดีได้แค่แสนเดียวแต่ว่าอีก หนึ่งแสน นะครับเราก็ยังคงค้างกับเจ้าหนี้บัตรเครดิตอยู่ในระหว่างนี้นะครับสิบปีนับตั้งแต่วันที่พิพากษานะครับเจ้าหนี้ก็สามารถมายึดทรัพย์ของเราตรงอื่นได้อีกเพื่อนๆพอจะเห็นภาพใช่ไหมครับว่าทำไมอ่าถึงยึดทรัพย์ที่ว่าจำนองหรือว่าบ้านที่ยังผ่อนอยู่เนี่ยได้อ่าแต่ว่ายังไม่ตัดสิทธิ์เจ้าหนี้อ่าหลักนะครับไม่งั้นนะครับเจ้าหนี้หลักที่เป็นเจ้าหนี้จำนองพวกธนาคารต่างๆเนี่ยพวกนี้ก็ต้องเสียเปรียบถูกต้องใช่ไหมครับกฎหมายก็เลยเขียนออกมาแล้วว่าไม่ให้เจ้าหนี้หลักพวกนี้เนี่ยต้องได้รับความเสียหายไปด้วยนะครับอ่ะทีนี้ในส่วนของรถกันบ้างรถนะครับถ้าเกิดรถผมยังผ่อนอยู่กับธนชาติเนี่ยมันสามารถบังคับคดีได้หรือไม่ครับพี่อ่ารถนะครับรถไม่สามารถอ่ายึดอายัดในระหว่างที่ว่ายังผ่อนอยู่ได้นะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าในเล่มรถนะครับด้านบนมันจะเขียนว่าเจ้าของนะครับก็คือธนชาติแต่เรานะครับเป็นแค่ผู้ครอบครองนะครับพอรถยังผ่อนอยู่เมื่อไหร่ที่เราผ่อนรถหมดนะครับเมื่อนั้นแหละรถถึงจะเป็นของเราเพราะว่าเราก็จะต้องไปทำการโอนเปลี่ยนแปลงชื่อทางทะเบียนให้กลับมาเป็นชื่อของเรานะครับแต่ว่านะครับพอเราไปโอนเปลี่ยนแปลงชื่อทางทะเบียนปุ๊บเนี่ยหลังจากนั้นนะครับเจ้าหนี้เขาไปจะไป search สำนักงานขนส่งนะครับก็จะขึ้นชื่อของเรามาแล้วถ้าเจ้าหนี้มาเจอรถของเราอะไรต่างๆนะครับเจ้าหนี้ก็มีสิทธิ์ไปตั้งเรื่องยึดได้เหมือนกันทีนี้ก็จะนำไปขายทอดตลาดได้นะครับผมหวังว่าเพื่อนๆก็คงจะเข้าใจกันนะครับในส่วนนี้อ่าใครสงสัยตรงไหนเรื่องการบังคับคดีลองไปไล่หาคลิปในช่องผมดูก่อนแต่ถ้าเกิดคนไหนอ่าเห็นว่าอ่าไม่เจอหรือว่าสงสัยเรื่องอื่นหรือเรื่องเกี่ยวกับอะไรต่างๆเนี่ยสามารถคอมเมนต์ไว้ด้านใต้นะครับแลกเปลี่ยนพูดคุยกันได้นะครับหวังว่าคลิปนี้คงจะช่วยเพื่อนๆได้นะครับไม่มากก็น้อยช่วยได้สักหนึ่งคนก็ยังดีนะครับผมอ่าคลายข้อสงสัยกันไปอย่าลืมกดติดตามกด subscribe กดปุ่มกระดิ่งช่องทนายปวีณกันเอาไว้ด้วยแล้วก็อย่าลืมกดติดตามแฟนเพจทนายปวีณกันเอาไว้ด้วยครับผมวันนี้ก็ลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ